ชาวเน็ตเผยอดีตบอสมิน พีชญา เคยทำธุรกิจขายตรงบริษัทอื่นมาก่อน ดิไอคอนกรุ๊ปไม่ใช่ที่แรกที่ทำ หลายคนเคยเจอบริษัทธุรกิจเดียวกันเมื่อหลายปีก่อน ที่ผ่านมานั้นมีการเปิดเผยเรื่องราวในอดีตจากชาวเน็ตท่านหนึ่ง ว่ามินพีชญาเคยทำธุรกิจขายตรงของบริษัทอื่นมาก่อนดิไอคอนกรุ๊ป จากกรณีที่มินพีชญาหรือบอสมิน นักแสดงสาวชื่อดังถูกจับกุมจากกรณีมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นผู้บริหารของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจนมีผู้เสียหายหลายราย ทางเพจเหยื่อ V2 ก็ได้กล่าวผ่านเพจ Facebook ว่า กรณีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปไม่ใช่ครั้งแรกที่บอสมินเริ่มทำธุรกิจขายตรง เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยทำธุรกิจคล้ายกันกับบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งมาแล้ว มีกระแสข่าวว่าเพื่อนในวงการถูกชักชวนไปร่วมทำธุรกิจดังกล่าว หลังจากนั้นบอสมินจึงได้ย้ายมาทำธุรกิจกับดิไอคอนกรุ๊ปเพราะเป็นธุรกิจที่คล้ายกัน ซึ่งมีชาวเน็ตบางส่วนออกมาคอมเมนต์ว่าเมื่อหลายปีก่อนเคยถูกชักชวนไปร่วมทำธุรกิจกับบริษัทดังกล่าว เห็นบอสมินอยู่ร่วมในการประชุมและได้ขึ้นเวทีด้วย จึงมองว่ากรณีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำธุรกิจดังกล่าว แต่ทำธุรกิจแบบนี้มาหลายปีแล้ว